ที่มิกมีความสุขเพราะตัวนี้เลยครับ ไลโอตัวนี้นั่นเอง เพราะตัวนี้คือ hair tonic มิกจะบอกหมดเลยนะว่า คือสมัยก่อนเนี่ยหนักมาก เวลามิกไปไหนมาไหน ช่างหน้าช่างผมที่เป็นคนทำผมเราประจำก็จะเริ่มพูดแล้ว คุณพ่อไปลึกแล้วนะ ตรงนี้เริ่มลึกแล้วนะ และที่แย่ที่สุดผมนี่คือบนนี้ ตัวนี้เลยครับ ตัว hair tonic นั่นเองตัวนี้แหละ ตรงที่เคยมีปัญหาที่มิกบอกว่าตรงนี้เคยเป็นวงกว้างๆมิกก็ฉีดตรงนี้ แล้วก็นี่เนี่ยดูนะก็ปุ๊บนี่นวดเขาหน่อย ปุ๊บตรงนี้แล้วก็นวดเขาเข้าไป มันจะเป็นแบบเส้นผมเส้นเล็กๆ ค่อยๆขึ้นมาแล้วนะ ตรงนี้จากที่เคยเข้าไปลึกมากตอนนี้ก็ออกมาค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วข้างบนนี้จากที่เคยขาวจั๊วะไปเจอช่างผมคนเดิมๆก็บอกว่าเฮ้ย มันดีขึ้นนะ ดังนั้นวันนี้ครับนี่เลย ถ้าใครอยาก happy แบบนี้จัดทันทีเลยนะครับ เซตนี้ครับมีทั้งตัวแชมพู ตัวครีมนวด และที่สำคัญที่สุดคือตัว hair tonic ของไลโอครับ